สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ นักวิชาการฟันธง การเมืองไทยเปลี่ยนแน่ แรงกดดันของประชาชนมากพอ ผู้มีอำนาจก็ดึงดันไม่ได้ ผู้ต้องหาคดี 112 ถูกปฏิบัติเหมือนเป็นอาชญากรร้ายแรง รองศาสตราจารย์ดร.ยุกติ มุกดาวิจิตร รองคณบดีฝ่ายบัณฑิตศึกษา วิเทศสัมพันธ์และวิจัย คณะสังคมศาสตร์และมานุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สะท้อนปรากฏการณ์ในสังคม ให้ผู้มีอำนาจได้รับข้อมูลอีกด้านหนึ่ง เริ่มจากฉายภาพภูมิทัศน์การเมืองไทยที่เปลี่ยนโฉมไปจนถึงข้อเสนอแก่ผู้มีอำนาจรัฐเกี่ยวกับคดี 112 หากไม่ขยับตามมีโอกาสสังคมเดินสู่ทางตัน ผู้มีอำนาจจนตรอก เปิดประตูต้อนรับการรัฐประหารอีกครั้งก็เป็นไปได้เพราะต่างกับยุคเคลื่อนไหวของคนเสื้อเหลืองเสื้อแดงมาค่อนข้างไกลพอสมควร แถมแตกต่างกับ 16 ตุลา 16 และ 6 ตุลา 19 ทั้งขบวนของคนรุ่นใหม่กระจายตัวของกลุ่มคนไปต่างจังหวัด มหาวิทยาลัยต่างๆ เดิมกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ กลุ่มเยาวชนที่แสดงออกทางการเมืองอายุน้อยลงเรื่อยๆ ลงไปถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยุคดิจิทัลทำให้คนเหล่านี้เคลื่อนไหวเป็นอิสระภายใต้อุดมการณ์ร่วม การชุมนุมแต่ละครั้งเป็นแนวร่วมกัน เช่น กลุ่มทะลุฟ้า กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย กลุ่มศาลายาเพื่อประชาธิปไตย คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน กลุ่มซัพพอร์เตอร์ไทยแลนด์ กลุ่มเหล่าทัพราษฎร กลุ่มราษฎร ภายใต้การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมือง ซึ่งประเด็นร่วมที่ชัดเจนเป็นประเด็นร่วมใหญ่ที่สุดไม่เคยมีการแตะต้องมาก่อนชัดเจนเท่านี้ และยังมีประเด็นย่อยในสังคมผุดขึ้นมาอีก นับเป็นการเคลื่อนไหวทั้งการเมืองระดับโครงสร้างขนาดใหญ่ และการเมืองวัฒนธรรม นับเป็นสิ่งที่ใหม่มากสำหรับการเมืองไทย ใหม่แม้กระทั่งการเคลื่อนไหว การกดทับอยู่คู่สังคมไทยมาช้านานจนเยาวชนมาเปิดรื้อให้เห็น เด็กที่ตกเป็นเหยื่อของสังคมที่บิดเบี้ยว ลุกขึ้นมาพูดเอง ต้องยอมรับวันนี้โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆ สังคมก็มีเงื่อนไขใหม่ๆ มันมีสภาพโครงสร้างพื้นฐานที่เปลี่ยนไป วิถีชีวิต วิธีคิดใหม่ๆก็เปลี่ยนไป สังคมไทยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผมเป็นนักวิชาการมีหน้าที่อย่างหนึ่งคือทำให้สังคมเข้าใจถึงการเปลี่ยนผ่านตรงนี้ให้เป็นไปโดยสันติ ค่อยๆปรับตัวไม่ฝืนการเปลี่ยนแปลง แม้คนอีกรุ่นมองโลกแบบที่เคยเห็น อย่างน้อยที่สุดคงพยายามทำให้เขาเข้าใจ ประนีประนอมกับสิ่งที่ตกค้างอยู่ เช่นเดียวกับผู้มีอำนาจต้องปรับเปลี่ยนในเชิงสถาบันทางสังคม ปรับแก้กฎหมายต่างๆรับใช้สังคม ไม่ใช่เป็นกฎหมายกดทับสังคม หรือเป็นตัวไปฝืนสังคม การที่สถาบันทางสังคมเป็นทางการอยู่รอดได้ ต้องเป็นสถาบันที่ยอมรับการเปลี่ยนผ่านของสังคม ต้องปรับตัวได้ต่อการเปลี่ยนแปลงอันใหม่ของสังคม ไม่ฝืนกระแสสังคม ไม่ฝืนการเปลี่ยนแปลง ไม่เช่นนั้นสังคมคงถึงทางตัน ประเทศตกอยู่ในสภาพอันตราย ตอนนี้ประเทศตกอยู่ในภาวะแบบนั้นมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศต่างๆที่มีการเปลี่ยนผ่านดีหรือไม่ดี ถึงที่สุดขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจ เปลี่ยนแปลงตามสังคมได้แค่ไหน เหมือนไต้หวัน เกาหลีใต้ที่เปลี่ยนโครงสร้างทางการเมือง ก็เกิดพัฒนาแบบก้าวกระโดด อินโดนีเซียก็เริ่มมีอนาคต โครงสร้างการเมืองกำลังเปลี่ยน ไม่ช้าก็เร็วสังคมต้องมาถึงจุดนี้ ผู้มีอำนาจไม่ควรดึงดันต่อไป ผู้นำหรือผู้มีอำนาจต้องเป็นกลไกสำคัญ เปลี่ยนผ่านสังคม ที่ผ่านมาประชาชนไปข้างหน้ารออยู่ก่อนเสมอ กลุ่มผู้มีอำนาจเปลี่ยนแปลงช้าเสมอ วันหนึ่งแรงกดดันของประชาชนมากพอ ผู้มีอำนาจก็ไม่สามารถดึงดันได้ แนวโน้มไปในทิศทางนั้น ประชาชนจะผลักดันจนผู้มีอำนาจยอมแต่กว่าไปถึงจุดนั้นอาจผ่านช่วงของความรุนแรง ผ่านอะไรต่อมิอะไร แล้วทำไมผู้มีอำนาจไม่เป็นผู้นำเปลี่ยนแปลงโดยสันติ ผู้นำต้องเลือกระหว่างเปลี่ยนแปลงโดยสันติกับเกิดความรุนแรงก่อนถึงยอมรับการเปลี่ยนผ่านโดยสันติ แต่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย 3 แกนนำกลุ่มราษฎร ชุมนุมปราศรัย 10 สิงหาคม 63 มีข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบัน เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง บนความเคลื่อนไหวของมวลชน ต้องการแก้หรือยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 รองศาสตราจารย์ดร.ยุกติ บอกว่าในภาวะขณะนี้ประชาชนรู้เท่าทันทุกองค์กร หากไม่ปิดกั้นมากเกินไป และสื่อมวลชนช่วยสร้างสรรค์ให้เกิดบรรยากาศแห่งการแลกเปลี่ยนพูดคุย วิพากษ์วิจารณ์การใช้อำนาจของสถาบันต่างๆ สถาบันหรือองค์กรที่จะใช้อำนาจชี้ขาด ควรเปิดใจกว้าง มีความเป็นสุภาพบุรุษ ฟังคำวิจารณ์ของประชาชน อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ตามระบอบประชาธิปไตย ควรปล่อยให้ประชาชนได้พูดบ้าง ตราบใดยังไม่มีรัฐประหาร ก็ยังมีเวที ถ้าประชาชนไม่กลัว สื่อมวลชนไม่กลัว ก็จูงมือกันไปแสดงความคิดเห็น พูดเหมือนจะเกิดรัฐประหารอีกครั้ง รองศาสตราจารย์ดร.ยุกติบอกว่าไม่แน่ ถ้าผู้มีอำนาจจนตรอกอาจเลือกทางนั้น ตอนนี้รอแค่ภาวะจนตรอก จนตรอกเมื่อไหร่คงมีอีกขณะเดียวกันยังมีโจทย์ใหญ่มาตรา 112 ที่สังคมไทยต้องนั่งคิดอย่างจริงจัง เพราะตลอด 2 ปีมีการพูดถึงเป็นวงกว้าง เป็นรูปธรรมมากขึ้น และมีผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรา 112 มากขึ้นตามลำดับ ซึ่งเป็นเยาวชนอายุน้อยลงเรื่อยๆ มีปัญหาทั้งตัวบทกฎหมาย การดำเนินคดี อุดมการณ์ มิติความเป็นสากล เริ่มตั้งแต่ถูกปักหมุดในหมวดความมั่นคง มีสถานะรุนแรงเกินกว่าเหตุ กำหนดโทษจำคุกสูงเกินไป ไม่มีการใส่ข้อยกเว้น กรณีวิจารณ์โดยสุจริต เป็นปัญหาการปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ต้นจนจบ มิติความเป็นสากลถึงที่สุดแล้วต้องปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นหลักตามระบอบประชาธิปไตย หลักการสำคัญที่ค้ำจุนประชาธิปไตยคือหลักสิทธิมนุษยชน ซึ่งคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออก การแสดงความเห็น และตลอดกระบวนการยุติธรรม ผู้ใช้กฎหมายยังยึดมั่นในอุดมการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยวันนี้แก้กฎหมายอาจแก้ปัญหานี้ไม่ได้ ข้อเสนอให้ยกเลิกอาจดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นเชื่อว่าจะมีพรรคการเมืองนำไปรณรงค์หาเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เห็นได้จากทุกพรรคการเมืองที่สำคัญ มีปฏิกิริยาต่อประเด็นนี้ เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกใหม่มาก ต่างกับสมัยก่อน ไม่เคยมีปฏิกิริยาขนาดนี้มาก่อนทางออกของประเทศที่ดี ผู้มีอำนาจควรปรับแก้ตามการเปลี่ยนแปลงของสังคม รองศาสตราจารย์ดร.ยุกติบอกว่า ใช่ โดยอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เคยพูดถึงรัฐธรรมนูญ ฉบับวัฒนธรรมไทย ซึ่งอธิบายถึงสภาวะอนุรักษ์นิยมในสังคมก่อนปี 35 หลังจากนั้นจนถึงปัจจุบัน สังคมและวัฒนธรรมเปลี่ยนไป รัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทย ถูกแก้ไขหลายครั้งให้สอดคล้องเพื่อรับใช้สภาวะที่เป็นจริงของสังคม รอการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเกิดขึ้นแน่ แต่ไม่รู้จะมีรัฐประหารอีกกี่ครั้ง เพราะยังเป็นทางเลือกของผู้มีอำนาจ เห็นได้จากอาการดึงดันของผู้มีอำนาจ จำนวนผู้ต้องหาคดี 112 คดีการเมือง คดีเยาวชนที่ดินแดง เพิ่มมากขึ้น ไม่เห็นทางออกของประเทศในแนวสันติ กลุ่มผู้มีอำนาจไม่ยอมแก้มาตรา 112 โอกาสสังคมถึงทางตัน ผู้มีอำนาจจนตรอก เท่ากับเกิดรัฐประหารอีกรอบ รองศาสตราจารย์ดร.ยุกติบอกว่ามันจะเป็นไปตามแนวทางนั้น ถึงที่สุดการรัฐประหารนับเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเขาหลังจนตรอกซึ่งมีโอกาสเห็นรัฐประหารรูปแบบใหม่ ไม่ต้องระดมมวลชนอีกต่อไป เพราะชนวนที่ใช้ทำให้เกิดรัฐประหาร2ครั้งที่ผ่านมา ตอนนี้ไส้ในชนวนอ่อนพลังลง ปลุกมวลชนไม่ขึ้น แต่ก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ หากไม่เกิดรัฐประหารและดึงดันยื้อภาวะเหล่านี้ไปเรื่อยๆ จะเกิดการประลองกันระหว่างอำนาจใช้กำลังเบ็ดเสร็จกับอำนาจเชิงอุดมการณ์ ซึ่งปัจจุบันผู้มีอำนาจเลือกได้เฉพาะอำนาจการใช้กำลังบนความเปลี่ยนแปลงของประชาชน ซึ่งมีอุดมการณ์แบบใหม่ วัฒนธรรมใหม่ เดินคู่ขนานกับอำนาจในการใช้กำลังที่รัฐถืออยู่ อำนาจทั้งสองกำลังปะทะกัน ไม่รู้ว่าจบแบบสันติได้หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ